ถ่ายวิวนะครับ ตอนนี้เรามายามเบ็ดกันนะ
เราพยายาม
ตอนนี้รู้สึกจะได้ปลาตัวใหญ่
รู้สึกจะได้ปลาตัวใหญ่
รู้สึกตื่นเต้นมาก
รู้สึกตื่นเต้นมาก
ทุ่งนานะ ทุ่งนาจะมืดสักหน่อยนะ เดินต้องระวัง
สองหลังผ่านไปครับ
ตอนนี้เราลุ้นครับ รู้สึกจะดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ไม่รู้อะไรดิ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย เจอแล้วเจอแล้ว
สามรอบแล้วเยอะ
ใส่เอาแล้ว
โอ้โหตายแล้วนี่นิว ไม่มานะ
โอ้ก็ดูดิมันไปเกี่ยวนู่นน่ะเกี่ยวได้ไงล่ะครับ
เออพี่น้อง หายเลย
โอ้ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ใส่แล้วพอแล้ว
อะไรกินอ่ะนิวอะไรกิน
ปลาไหล ปลาครับแต่มันหลุด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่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 รอก่อนรอก่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่
ถ่ายคลิปปะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ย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 ทางรู้สึกจะ
นี่ครับพี่ชม
ผู้ชม รู้สึกจะได้ตัวใหญ่นะ อุ้ย หมดละรองเท้าผม
ปลาขอนึกว่าปลาดุก
ไปอะไรครับ
ปลาขอครับ
ปลาอะไรครับปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ปลาขอครับผมจะขึ้นแล้วนะ
ไหนครับเขาชมเลยเขาชมนะครับ โอ้ยเราเห็นตัวครับ
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมโอ้
เอ้
ยมาแล้ว
ย
นี่ นี่นี่หมานหมานหมาน นายผาชูหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยครับเจ้าหน้าโอ้โหนี่แหละนี่แน่แน่นอน
ฮะ ไปไหนตัวใหญ่ไปไหนไปนู่น
โอ้ ย อุ้ยทุกคัน ทุกคันตอนนี้ทุกคัน โอ้โห
ท่านผู้ชม
ฮะ มันจะคว่ำกลางคนานะ
เฮ้ย
ไหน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  รู้
โลไหมโลได้ไหม
ไหนไหนเดี๋ยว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 
มีโลอ่ะ
โอ้ยเป็นเราโอ
เนี่ย้
ย จับนะนะ
เนี่ยเล
โอ้โหไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อย
ย อุ้ยกินไม่ลึกด้วย
ไปจับเลย
นี
โอ่้ยนั่นดิ
ปากมาแล้ว
โอ้ย
มันเจ็บปากมาแล้ว
โอเค เราได้เอา
นี่ไงต้นข้าวมัน
เถาวัลย์มาไหม
ปลากินยังไม่กิน
ได้ใส่เบ็ดไหม
ใส่ มันเป็ดทำไมหัวมันชอบลอยขึ้นฟ้า
วันเกิดเนี่ยวันเกิด นี่
ได้ไหม
วันนี้มันเกิด
เป็นวันเฮงซวยมากเลยวันนี้
น้องนิวนะ
เพิ่มฝั่งนู้นก็มีไม่ใช่เหรอ
รู้สึกจะไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ สู้นายเพิ่มไม่ได้ครับทุกคัน เหยื่อหมดทุกคันครับ
ไม่ใช่นายเพิ่มครับตากระนุย
ตากันนุยอ่ะ หอยแดก
เพราะว่าของผมมันจะเป็นไฟเลยแล้วมันลากขึ้นไปโอ้โหใช้สวย
หอยกิน เสียบลึกไปเฮ้ยเฮ้ย
นั่นน่ะ
มีตัวใหญ่สอบอยู่ปะ
นู่นนู่นนู่นตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงไม่ตบอ่ะ
เนี่ยเสียงดังปุ๊บเลยว่ะ เนี่ยตรงเนี้ย แล้วถ้าเกิดเราเอามีไอ้นั่นมาล่อกลางคืนมันจะกินไหม
อะไรครับ
เบ็ดหยกอ่ะ
เหยื่อเกียบใช่ไหมพี่
เออ
เป็นไปได้
ไม่เห็นหรอกพี่นาย
ฮะ
มันไม่เห็น ตรงนี้ผมตักไปอันนี้นะ
แต่เขาไปหยกกลางคืนอยู่ดิถ้าเพิ่ม
ผมมีน้ำ
ลืมดีดน้ำใช่ไหม
เยอะใช้หยกหยกจอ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 กอ่ะให้เหมือนเขียดกระโดดอ่ะ
ลืมดีดน้ำลืมดีดน้ำ
เขียดตัวเล็กๆอ่ะพอมันกระโดดจอกจอกอ่ะ เสียงฮุบปั๊บปั๊บปั๊บอยู่ดี
เลี้ยงตัวมันเองได้แล้ว
เอาจากสองจังหวะเนาะมันจะได้ไม่ขาด
ๆหมานหมานวันนี้หมานวันนี้ รู้สึกจะได้เป็น10แล้วนะ
ฮะ
รอบแรกผมไม่ได้มา
ยังไม่ถึงแค่9
เหรอแค่9โอ้โหผมนึกถึงบรรยากาศตอนผมเป็นเด็กๆเลยนะเนี่ย
ตั้งแต่
นานแล้วที่ผมไม่ได้มาเจอแบบนี้
ย้อนไปอีก20 ปีที่แล้วใช่ไหม
ยังไม่ติดใช่ไหม
แต่ตรงนี้นะลูกคอกกินแล้วเหรอ
บาปไหม
ดีแล้ว
ไม่รู้ล่ะได้แต้มเอาไว้ก่อนนั้น
ของผมได้มา
เฮ้ยเสียนิว
นิ้วเสียนิ้วได้ป่ะ
ของพี่เสียไว้คณาหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้ยตัวนี้แม่ลูกคอกเลยนี่
แม่กับลูกเลยครับ
ไหนเหยื่ออยู่ไหนพี่เพิ่ม
แม่กับลูก
นี่ครับ
นิวโดนจริงใช่ไหมหรือว่าของพี่อยู่คณา
ไม่อยากมาก็อย่างนี้เลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้
ใหม่ไหม
มาอีกแล้ว
ไอ้
เท่
ครับ
ที่เราเกี่ยว
แล้วพี่
ตัวเบลอเลยโอ้
ให้นะ
เท่แล้ว
โห ยุบยับยุบยับ
ตัวบลุ่มเลย
เหยื่อกระนุยไง
งงไม่มาแล้วรอบหลัง
มากดมา
เท่แล้ว
ได้
เหยื่อแล้วก็ติดหมดอ่ะ
ลองใส่
ปาดหอยไหมปาดหอยไหม
ลองเอาเบ็ดเปล่าๆลงดิ ลองเอาเบ็ดเปล่าๆ
โหไม่ใช่แขนเด็กแล้วเนี่ยแขนผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
ดูถูกไปเลยดิ
โอ้ยนะ
ปลาเยอะปลาเยอะ ปลาเยอะมาก
มีคันหนึ่งนะตรงนั้น
ไปพี่รู้หรอมา
หอยยังกินน่ะเออ
เฮ้ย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 เร็วเร็วเร็วเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
นี่ก็ของเพิ่มอีกแล้วเนี่ย ตายแล้ว
ของพี่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคันเอ้ย
ของใครเนี่ย
โอ้โห
ของเพิ่มอีกแล้วตายแล้วกินอยู่คนเดียว
ไหนไหนดูดิดูดิเฮ้ย
เกินไป
คืนนี้
โอ้ยอันนี้เรื่องจริงนะ
พอแล้วทำบาปขึ้นอย่างไรบ่อนี้ทำไมปลาขึ้นมาเยอะจัง
เฮ้ยนี่ต้องไปหาเหยื่อเพิ่มมานี่
ตายแล้ว
ดูบรรยากาศ
ไม่ไหวจะเสียบแล้วเนี่ย
ทุ่งนา
เกินไป
บ้านเจ๊
เสียบเหยื่อจนเมื่อยอ่ะ
ขนาด นาของเจ๊ครับป่าเยอะมาก
โอ้ เสียบจนเมื่อย
มาแต่ละรอบได้ประมาณ2 หรือ 3
พวกหลักขึ้นไปเลยร้านค้า
นี่ยังไม่ข้างใน ไม่มีหมดแล้ว
จานแฝงเอามาเหรอหลังนึงอ่ะ
เอามาแล้วนี่แหละตัวนี้แหละ
แต่ละคนตั้งใจมากเลย
โอ้ตัวนี้เหรอ
ขมักเขม้น
โอ้
โอ
แล้วลูกมันไปไหนห้มดนี่มีหอยอ่ะใครจะหาหอยเนี่ย
ย คืนนี้กาจะประมาณ
เฮ้ยลองเหยียบหอย
ยันวางอ่ะ
โอ้ยตรงนี้น้ำลึกขึ้นน่าใส่
ดู
แล้ว
แต่ละคนตั้งใจ
เอาไว้จานนี้ไป น้ำมาวางให้พี่ซุ้มให้
เต็มที่
อีกสองตัว ใส่สองอันนะ
นี่หอยปังหรือเปล่าวะ เหมือนหอยปังว่ะไม่หอย
เรา ทำงานทำการอยู่กรุงเทพนานๆทีจะได้ออกมาชมบรรยากาศแบบนี้
เอาเบ็ดมาเบ็ด
ได้เลยครับได้ feel เลยนี่
feel แฟน feel แฟน
คือแฟน อันนี้นายพรานใหญ่เราครับถ้าไม่ได้คนนี้เราจะไม่ประสบความสำเร็จ
อ่า อ่า
ไหนไงหน้าหน่อยสิครับ ด
เต็มหมดตัวเลย
ี
มันใหญ่ไป
ผ่า
เข้าปากไม่ได้
ผ่าดากนะมันต้องผ่าอยู่
เสียบให้หน่อยเสียบให้หน่อย เสียบให้หน่อย เสียบเองนะมันเสียบไม่ได้ปลา
ดูการทำแล้ว ท่าทางคล่องแคล่ว
เดี๋ยวอาจจะใหญ่
มีประสบการณ์สูง
กว่าเราพี่
เบ็ดหักเลยเอาอันนี้ผมขอนะคันนี้
ในการ
ขอ
เอาเลย
คือ
นิ้ว รวบมาเลยไหมล่ะ ไอคนละสี่หลังอะรวบมาหมดคนเดียวเลยไหม โอ้ยไม้สวย
มีแหวกด้วยเป็นไงนะ
มีแหวกด้วยครับมีแหวกด้วย
นิวชอบแหวกนะ ทุกอย่างมันต้องแหวก
โอ้ยสวย
<laughs>
กลับมากินแล้วเนี่ย
รู้นี่ตรงนี้เหมาะนี่ ไหนอีกหลังหนึ่งเพิ่มใส่ไหน
โอ้ยตรงนี้สวยๆผมไม่มาใส่โอ้โหปลา ผมไปใส่อะไรตรงนู้น รอบนี้คนเดียวเลย
สุดยอด
ทาง
ว่าแต่หน้ามันดูปลาไหลเนาะ
แค่นาเลยจะ
นี่มันบังหู
เดินไม่ค่อยสะดวกอะ
ขึ้นมองไหนไงนิ้ว
ตรงไปตรงไปตรงไปง่ายกว่า
ฮะ
ง่ายกว่า
ไปไงไปไง
ไปง่ายกว่า
ไปไง ฮะ
เอาเขาไปซื้อเหล้าเนี่ย
เสียใครอ่ะ
เขามาซื้อน้ำแข็ง เราขึ้นบนนั่นแหละเดินง่าย ผมก็เห็นว่า
เห็นตัวมา
เห็นเลย
อูดำ
นี่เรามาใส่ว่าเราคิดว่าดูปลาไหลตอนแรก
จับเขียดจับเขียดเป็นเหยื่อ
ดู
อุ้ยหน้ามีปลาไหลไหมนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรวะ โอ้โหตรงนี้น่ามาใส่ทำไมผมไม่มาใส่ตรงนี้
นี่ไง
ย้ายไปเร็ว
นี่
เดินไปเอาเบ็ดเป็นเพื่อน
อย่าง
อยากให้ได้ปลาหรอวะ
หมายนี่สุดยอดอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมา
อย่างใหญ่อะตรงเนี้ย
แต่ละคน
เดี๋ยวรอบอีกรอบนึงเรามาจะมาใส่ทิ้งไว้
นานแล้วนะผมไม่ได้มาบรรยากาศแบบนี้เป็นสิบสิบปีแล้ว
กบใหญ่มาก ปุ่มเลย
กบหรืออะไร
กบจริง ผมเยอะ ยังโดดตุ้มเลย
เสาร์หน้าเรามาปักอีก
โอ้โหอย่างนี้ต้องมาแล้ว
โอ้7 ตัวแล้วเนี่ย
ว่าเป็นไง
เราไปไหนมันมีเหรอ
เสียงปลาฮุบทั้ง